สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไว้วางสี่พี่น้อง วันที่ห้ามกราคมนะคะพี่น้อง วันที่ห้ามกราคมหกแปดเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่อยู่ใกล้นะคะพี่น้อง อุทยานหลวงปู่ศิลานะคะพี่น้อง ให้ไปพบพ้อกันอยู่หันนะคะพี่น้อง เพิ่นสิได้เอ่อนำทัพนำทีมโดยผู้อำนวยผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ก็คือบอสโจนี่แหละนะคะพี่น้องนำทัพนำทีมโดยอุ๋งอิ๋งและพ่อโจนะคะพี่น้องได้จะพานะคะพี่น้องเอ่อผู้กำกับนะคะพี่น้องผู้กำกับหรือคุณใหม่พวัฒน์นี่แหละนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าเพื่อนเองก็ถือว่าเพื่อนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเล่าของภาพยนตร์เรื่องนาคปกนะคะพี่น้องเพื่อนเองก็ถือว่าเพิ่นชัดเจนเรื่องภาพยนตร์ที่เพิ่นเคยสร้างมาแล้ว แล้วก็ละครที่ติดหูพวกเฮาติดตาพวกเฮาอยู่ตลอดก็คือบุพเพสันนิวาสนะคะ นี่คือผู้กำกับชื่อดังนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้นะคะ เพิ่นก็สิพาพี่เอี้ยงนะคะพี่เอี้ยงหรืออ่านักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเรื่องภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนะคะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้เป็นผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าในเวลาแค่สองสามเดือนเพิ่นเขียนออกมาทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบหน้าพี่น้องสุดยอดบ่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เขียนบทที่บอกเลยว่ามีประสบการณ์บอกว่าแบบสุดยอดนะคะ เพิ่นก็สิได้ไปนำกันนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็รวมไปถึงนักแสดงพร้อมเด้พี่น้อง นักแสดงภาพยนตร์บางส่วนนะคะพี่น้อง เพิ่นสิไปอีหยังว่าติเพิ่นสิไปนำบทบทภาพยนตร์เนี่ยเรื่องบทนี่ค่ะ พี่น้องเอาไปให้อ่าหลวงปู่เพิ่นได้เจิมนะคะ พี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะ คือจริงๆแล้วเพิ่นก็บอกว่าน่าจะเอาไปเจิมตั้งแต่ก่อนสิเปิดกล้องกองถ่ายแล้วล่ะ แต่ว่าด้วยเวลาด้วยอะไรอะไรต่ออะไรหลาย ๆ เรื่องนะคะ พี่น้องบ่ได้ลงตัวนั่นเองนะคะ ก็เลยได้มื้อได้เว้นแล้วเป็นวันที่ห้ามกราคมหกแปดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ และพร้อมกันนี้ก็คือเรื่องเล่าที่จะได้พบพ่อหลวงปู่นะคะหลวงปู่เองนะคะ พี่น้องก็ได้บอกถึงนะคะ พี่น้องว่า ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อต้องมีฉากนี้ให้ได้ว่าซั่นพี่น้องคือเบิ่งว่าบ่รู้ว่าสิเป็นฉากใดนะคะ พี่น้องต้องมีสิ่งนี้ว่าซั่นแล้วว่านะคะ พี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็ถึงถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เอ่ เมื่อได้ไปพบปะกับหลวงปู่นะคะพี่น้องขออนุญาตเว้าถึงหลวงปู่เนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีเป็นสิริมงคลให้กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ และแน่นอนที่สุดสำหรับเรื่องเล่าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อบ่ว่าจะเป็นทุกบททุกตอนนะคะพี่น้องก็ได้เว้ากันไปแล้วว่าเออเรื่องเล่าของเออเพิ่นเอิ้นว่าหยัง พ่อตาบอโจเพิ่นได้รับบทจากคุณเอียงเพิ่นมาอ่านบทแล้วพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นมั่นใจพี่น้องบอโจเล่าเองมั่นใจในเส้นหนังนะคะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าเส้นหนังเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง เพิ่นบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่บ่บ่ได้เป็นเรื่องเล่าที่น่าวิตกกังวลแต่อย่างใดแล้วมั่นใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สิต้องออกมาแล้วก็ไปได้ดีนะคะพี่น้องนะที่บอกว่าว่าไว้ห้าร้อยล้านพันล้านมีโอกาสนะคะพี่น้องตรงนี้ฉะนั้นแล้วก็คือคอยติดตามรับชม โดยเฉพาะถ้าบอกว่าได้มีการได้ลงสู่จอแล้วนะคะพี่น้องท่านใดที่เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหลายผู้หลายคนก็สิได้แต่สังเกตว่าเป็นหยังเพิ่นคือเปิดเปิดตัวศิลปินหลายแท้นะคะแอปเปิลเองก็ได้ลงไปแน่แล้วนะคะพี่น้องเปิดศิลปินเปิดตัวศิลปินเปิดตัวดารากี่บทกี่ตอนกี่ผู้กี่คนนะคะแอปเปิลเองก็ได้ลงไปหลายคลิปแล้วนะคะย้อนเบิ่งได้นะคะว่ามีผู้ใดแน่นะคะและแน่นอนที่สุดในเรื่องราวของการที่เพิ่นเปิดตัวศิลปินเปิดตัวนักร้องเป็นหยังจังค่อยเอิ้นแต่ว่าศิลปินเพราะว่าโดยส่วนใหญ่มาจากนักร้อง นักแสดงนะคะหมอลำภาคอีสานทั้งนั้นนะคะพี่น้อง ต้องถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เอ่อเฮ็ดให้ ผู้คนตื่นตาตื่นใจนะคะโดยเฉพาะในภาคอีสานนะคะสำหรับนักแสดงโดยส่วนใหญ่จะมาจากนักร้องเอ่อนักร้องหมอร้องหมอลำจากทางอีสานซะส่วนใหญ่ นับตั้งแต่พ่อครูแม่ครูเลยทีเดียวนะคะพี่น้องแต่บ่ได้หมายความว่าภาคอื่นๆสิดูบ่ได้นะคะพี่น้องเพราะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเล่าที่อยากรู้อยากเห็นคำว่าคายอ้อ นะคะ เป็นจังใดแบบใด คำว่าคายอ้อคืออีหยังจังใดหลายผู้หลายคนก็อาจจะยังบ่รู้หรือแม้แต่คนในอีสาน อีสานแท้ๆก็บ่ได้ฮู้สู่คนเพราะว่าบ่ได้เป็นหมอร้องหมอลำสู่คนแม่นบ่ล่ะพี่น้องฉะนั้นแล้วก็จะมีโอกาสได้มารับรู้พร้อมกันในหนังเรื่องนี้ล่ะนะคะพี่น้องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสามารถดูได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ นะคะพี่น้องดูได้ทุกบททุกตอนทุกภาคส่วนนะคะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกลางตกใต้ สามารถที่จะเข้ามาเบิ่งได้เบิดรวมไปถึงต่างประเทศนะคะพี่น้องแม้ตั้งแต่คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะบ่รู้ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรืออะไรยังไงนะคะพี่น้องสามารถที่จะเบิ่งได้เพราะซุมื้อนี้บอกเลยว่าอุ๊ยชัดเจนทุกแนวเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการแปลภาษาภาษาเออจะมาซับไปซับไทยไปซับฝรั่งเพิ่นก็แปลนะคะพี่น้องประมาณนั้นเนาะนี่ไงถึงบอกว่าสามารถออกไปทั่วโลกได้ และที่สำคัญเพิ่นบอกว่าเวลาเข้าไปดูเนี่ย ต้องตั้งอกตั้งใจดูเพราะว่าศิลปินที่คุณชื่นชอบอาจจะไม่ใช่แค่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่าล่ะศิลปินที่คุณรักศิลปินที่คุณชอบนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ล้วนแล้วแต่มีมากมายนะคะพี่น้องแต่ละผู้ละคนมี เอฟ ซี ติดใจหอยตามมาอยู่แล้วนะคะนี่ถึงบ่งบอกถึงความที่สิดังไปนะ ฉะนั้นแล้วเพิ่นบอกว่ามีอยู่สองกลุ่มเออบ่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เพิ่นเปิดตัวมากก็คือเป็นดารา นักแสดงนำแม่นบ่ล่ะพี่น้องอ่านักแสดงนำมีผู้ใดแน่จังใดแบบใดไอ้เพิ่นเองก็ลงไปแล้วส่วนดารานักแสดงเอิ้นว่าหยังรับเชิญแหมพี่น้อง รับเชิญนี่อาจสิได้เข้าแค่บทเดียวเออตอนเดียวเอออาจจะบ่ได้เข้าหลายฉากแม่นบ่ล่ะพี่น้องฉะนั้นแล้วเวลาไปเบิ่งนี่พี่น้องคนที่เฮาฮัก เอ่อเอ่อศิลปินที่เฮาชื่นชอบนี่เฮาต้องตั้งใจเบิ่งเด้พี่น้องเพิ่นบอกว่าอย่าลุกไปหาเข้าห้องนงห้องน้ำกันแล้วกันเอออาจสิบ่เห็นเอออาจสิบ่เห็นเอ่อศิลปินที่เจ้าของมักออกมาในบทนั้นฉากนั้นนะคะพี่น้องฉะนั้นแล้วเวลาเข้าไปเบิ่งแอดเพิ่นขอเตือนนะคะพี่น้อง ถ้าสิไปเบิ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยห้ามลุกไปไสนะคะพี่น้อง ประมาณนั้นนะคะโอ้ยหน่อยจะเป็นแต่งคักนะคะพี่น้องเอออันที่เว้าอยู่นี่พุ่นละเด้อเดือนพฤศจิกายนนะคะพี่น้องจังค่อยสิได้เบิ่งนะคะเพิ่นสิปิดกล้องกองถ่ายก็เห็นจะเป็นประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะพี่น้องหรือประมาณเดือน มีนาเมษาพฤษภาประมาณเดือนมีนานะคะพี่น้องมีนาเมษานี่แหละนะคะพี่น้องเออเพิ่นก็สิพยายามถ่ายทำให้เสร็จแล้วเพิ่นก็สิไปเรียบเรียงแม่นบ่ล่ะเออเอารอติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อพุ่นละเดือนพฤศจิกายนหกแปดนะคะพี่น้องเออเอาตามนั้นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณหลายๆท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำแน่เด้อจ้าเด้อนะคะอยากจะแสดงความคิดเห็นกับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับสุผู้สุคนที่เขามารับชมขอบคุณบอสโจกับวิลาน้อยนำเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปบอสโจวิลาน้อยฝากช่องให้กับเอ็ดเพนนำนะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ